สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า ลุ้นจนหยดสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นอย่างไรนะจะลุ้นขนาดไหนไปชมกันครับเพื่อนๆนะ วันนี้ก็จับคู่มาเจอกับคุณเบคแฮมนะครับโอ้โห แฟน ผีแดงนะครับนะฮะ ก็มาคุณเบคแฮมมากับ สีขาวนะครับนะฮะ ช่างยันก็เป็นสีดำนะครับวันนี้นะฮะ คุณเบคแฮมเปิดรูปทรงรูปมาก็ดูแล้วเอ๊ะ ม้าเทียมไหมเนี่ยนะครับ ช่างยันก็ม้ายงขวาอีกแล้วครับท่านนะฮะ วันนี้ ได้เจอขวัญใจนะครับ คุณเบคแฮมนะครับเป็นขวัญใจผมของ ช่างยันคนหนึ่งนะครับนะฮะ ตอนนี้ ช่างยันก็เปิดรูปทรงรูปหมากเรียบร้อยนะครับตามนี้ เขาก็เปิดก้ามผมเปิดก้ามปูไปนะครับเขาก็ก้ามปูกลับมานะครับก็ ปิดการโจมตีด้านขวามือเอาขวามือไปไม่ได้ก็เป็น โจมตีกันซ้ายมือแล้วกันนะฮะ นะครับ แต่นี้ก็ต้องหาวิธีการออกนะครับจะออกไปด้านไหนนะขวามือมันติดไปแล้วนะครับเป็นเกมปิดไปนะครับ แต่นี้ผมก็ดูแล้วนะฮะ น่าจะเป็น ด้านซ้ายมือนะครับก็เปิดเบี้ยขึ้นไป นะครับ ตามด้วยเบี้ยอีกตัวหนึ่งนะฮะ เขาก็แทงสกัดขึ้นมาโอเค สกัดตามนี้นะฮะ เอาเปรียบเรื่องเบนนอกเบนในนะกินตัดเข้าไปโอ้โห คุณเบคเขาใช้ม้ากินเข้ามานะครับ ก็ดูแล้วยังไม่มีอะไรนะครับ ก็เดินโคนขึ้นไปอ้าว โอ้อย่างนี้ก็ต้องระเบิดหน้าบ้านกันให้หมดแล้วนะครับ ระเบิดเถิดเทิงเลยครับนะฮะ เพื่อในเพื่อในเกมนะฮะเพื่อความมันความเร้าใจ นะฮะ แต่เอ๊ะ เอาเรือมาลองไว้ก่อนดีไหมเออไม่ดีมั้งกินดีไหมเอากินก็กิน <laughs> เอากินเข้าไป แต่นี้เขาใช้ม้ากินอ้าวเบียร์ขาดนะครับสกูถอยหลังโคนกลับมานะสกูกลับมาเดี๋ยวแทงมานะแทงมา เขาก็กิน กินตัดเข้ามาด้านขวามือจะใช้อะไรกินดีนะ แต่นี้ก็ต้องเป็นเม็ดนะครับ แล้วเดี๋ยวใช้โคนขึ้นไปด้านหน้าเราได้นะ ก็น่าจะเป็นเม็ดเขาใช้เม็ดต่อ ก็ เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงนะครับ วันนี้ก็เป็นเกมไวห้านาทีนะครับนะคิดมากก็เวลามันก็จะหมดนะมันจะเดินตุ๊กตักตุ๊กตักติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกไวจังเลยไวจริงๆโอ้ ไม่เอาเม็ดแล้วเอาเบี้ยดีกว่านะเปิดคลองเรือให้ยิงยิง ยิงขุนนะประมาณนั้น <laughs> ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ ก็เอาว่ากันไปตามเกมนะ ไปจับโคนนะมาไปจับโคน ดึงขากางเกงไว้เอาแต้มนี้ เดี๋ยวเขาเปิดโคน เบี้ยขาด ก็ แทงม้าเข้าไปครับแต้มนี้นะมากลับไปอีกแล้ว โอ้โห มากลับไปมี มีตาเดียวที่ที่สวยงามนะครับนะต้องมาแต้มนี้เท่านั้นนะครับ มาแต้มนี้ เราก็จะใช้ อ่านั่นนะมาแต้มนี้จริงๆนะเราก็จะใช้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  ใช้โคนแทงมา แทงเข้าไปกลับไปอีกแล้ว กลับไปไหม กลับไปก็มีสองช้อยนะครับ สามช้อยจะกินไม่กิน จะต่อมาไหมนะครับ แต่นี้ก็ ขยับขยายหมากใหม่นะครับ เราไม่กินให้เขากินขึ้นมานะเขากินขึ้นมาเลย แล้วก็ กินเข้าไปนะแต่จะเอาอะไรกินดี เม็ดกินเขาเปิดโคนมาเบี้ยขาดไม่ดีครับ นั่นไงโอ้โยนมาแต้มนี้ก็กินนะครับเม็ดกับ เบี้ยเมื่อไหร่จะโตแล้วอีก เราเราเม็ดอ่า กินมาต่ออีกขึ้นมาอีกแล้ว โอ้โหเดี๋ยวก็จะแทงเม็ดเราแน่เลย แต้มนี้นะฮะ เขาจะแทงเม็ดนะฮะเราเสียหายหลายแสนเลยนะครับเพื่อนๆนะ เอ ว่าแล้วนะฮะ โคนตัวนี้ก็เอาไว้ไม่ได้นะครับกินตัดเข้าไปเลย นะ โอเค ต่อต่อต่อ แต่นี้ก็ไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวเสริมโคนเข้าไปหน่อยดีกว่านะฮะ แล้วเดี๋ยวเบี้ยเข้ามาแทงเม็ดนะครับมันจะขาดมันจะขาด เสริมโคนเข้าไป เสริมโคนเข้าไป หมาอยู่ได้ไหม หมาจะมาตีลูกอีกอ่าตีลูกกินโคน แล้วจะไปแต้มไหนอีกนะฮะ ก็หลบไปก่อนเลยดีกว่านะครับ นะ โอ้ ขึ้นโคนขึ้นโคนนะหลบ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  รู้แล้วแต้มนี้จะตีลูกครับหลบหลบ นะ โคนเราก็ไปเป็นทางเลยครับเพื่อนๆนะทางสะดวกสบายเลย เขาโดดมาสองทีนะครับเสียจังหวะตาเดินนะครับ เบี้ยเขาก็เดินไม่ได้นะครับเปิดขึ้นมาก็โดนกินทั้งสองตัวเลยนะ ไปแล้วครับ แต่นี้ก็ต้อง เดี๋ยวนะฮะ เอาเบี้ยขึ้นไปก่อนฮะ เดี๋ยวเอาไว้แทงม้านะไว้ผูก โอ้โห ไว้ผูกโคนนะครับ แต่ยังผูกไม่ได้นะ อ้าวแต่นี้ม้ามาริมกระดาน ม้ามาริมกระดาน อืม เอาอะไรไปดีครับ โอ้โหเล่นไปเล่นมาเอาอีกแล้ว โอ้ เกมไวในห้านาทีนี่มันไวจริงๆนะครับเพื่อนๆฮะเหลือนาทีนึงแล้ว เอา นาทีนึงนะ ก็ยังพอได้คิด โอ้โหตัวยังเหลือกันบานหมด เอาโคนขึ้นไป โอ้ เกมนี้ สงสัย <laughs> มาอีกแล้วนะครับเกมนี้มาอีกแล้ว มาเกมแบบนี้อีกแล้วเกมไวอีกแล้ว อยู่ไม่ไหวแล้วครับเพื่อนๆนะ โอ้ วุ่นวายกันแน่นอนนะ ตัวยังเหลือเยอะแยะนะเอาเขามาจับไปคิดมากไม่ได้นะครับ ไปมา เขามามาตีลุกได้ไหม โอ้มาตีลุกไม่ได้นะเราไปมาตีลุก ตีลุกเอาไป <coughs> ตีลุกตีลุก คุณม้าคุณม้ากิน ไล่ม้าก่อนเอาไล่ม้าก่อนไล่ม้าก่อนโอ้โหม้าไม่ยืนไม่ดีไม่สวยกลับไปก่อน กลับไปกลับไปกลับไป กลับไป กลับไปกลับไปกลับไป โอ้โหเขาเหลือสองนาทีแล้วเหลือห้าสิบวิ เอา มามากินเลยครับกินเบียร์เลยครับไม่เอาไว้แล้วไว้ไม่ไหวแล้ว กิน เอาโอ้โหใช่เรื่องกินเลยเหรอเอากินแล้วก็กินด้วยโอ้โห ตายแล้ว ก็เล่นกับเวลาเอา ขึ้นไปเสริมเสริมเสริมไว้ไม่ให้มา เอา เสียเลยเสียตีลุกเข้าไปโอ้โหเกมไวนะครับเอาเอาแล้ว กดมาไว้ได้มันเป็นไร ไม่ใช่ปัญหา โอ้เขากิน กินเอาโคนกินกลับมา คิดมากไม่ได้กินเบียร์ไหม กินเบียร์ไหม กินเบียร์เราไหมกินไหมกินไหมกินไหม กินไหมโอ้ยสี่สิบสองสี่สิบสองเอาเราเขากินมาแล้ว กินมาแล้ว หลบสิครับไปไหนดี โอ้โหเอาผูกไว้ก่อนเอาเขาเปิดม้าไม่ได้โอ้แต้มนี้ แต้มนี้แต้มนี้แต้มนี้ไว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 สามสิบหกสามสิบหก สามสิบหกโอ้โหเหลือตัวอีกบานแล้วนะครับ เอาเดินยังไง เดินยังไงเอาให้ทันให้ไว หลบขุนหลบขุนหลบขุน หลบขุนหลบขุนไปไหนดีเอาเรือไปไหน โขนโขนกลับมา โขนกลับมาบี้บี้ เขาต่อโขนไหม เขาจะต่อโขนอีกไหม เอาโขนหลบขุนอีกหลบขุน โขนแทงม้า เอาหลบม้ากินเรือ ตีลุกไม่ได้นะครับตีลุกไม่ได้นะครับเขาโขนผูกโขนผูกก็กินแล้วครับ ยี่สิบเจ็ดวิ โอ้ย ยี่สิบหก สอนกิน เอาผูกผูกผูกเอากินไว้ก่อนกินไว้ก่อนลงไม่ลุกไม่เป็นไรเอา วุ่นวายไปหมดแล้วยี่สิบสองยี่สิบสี่โอ้โห ตีลุกลบเอา มามา อือโอ้ลุกเข้าไปลุกเข้าไปลุกลุกไปก่อน กินไปก่อนเอาให้มันลงลงไปเอา ไว้ไว้ไว้แต่นี้แต่นี้เอาจะตีลุกเราเหรอเอาขึ้นไป บีบขุนเอาขึ้นไปปิดเขาไว้ โอ้ออกทางซ้ายทางขวาไปขุนไปหา กดไหม กดแล้วอีกเอาเอาไปไหนดีโอ้โห เสียเวลาสิบเจ็ดโอ้ยไม่ทันสบ้างเอา เหลือสิบสี่เอาแต่นี้ไม่ให้มาทางนี้แล้วไม่ให้มาทางนี้จะตีลุกทางนี้ โอ้โห เดี๋ยวแทงลุกเอาไม่แทงลุกก็ได้เอาโกลบมาแต้มนี้อย่างนี้ก็ตีลุกเข้าไป ไปไหน ไปไหนลงมาลงมาปิดไม่ได้นั่นแล้วลงมาแล้วโอ้โหขุนหลบหน่อยเหลือแปดเหลือแปดโอ้ยโอ้ย ทำไงดีขยับกินเบี้ยโอ้ยตายตายตายหมดเวลาไหมหกวิเอา ตีลูกเข้าไป โอ้โหตีลูกปิดปิดก็กินโอ้ปิดก็กินเหลือสี่วิสี่วิสุดท้ายสี่วิสุดท้าย โอ้โหเอาปล่อยเลยกินเลยโอ้เหลือสามสามวิสามวิโอ้โห ทันไหมเอาสกูเรือไปด้านขวามือเหลือสองแล้วครับเหลือสองแล้วโอ้ยเหลือสองเหลือสอง
เอา
เหลือสองวิแล้วนะครับสองวิสุดท้ายนะครับทันไหมครับเพื่อนๆนะ <laughs> โอ้ยลุกจนสวยงามแหม กลัวจะกดไม่ทันแย่เลยนะครับจบเกมนะครับเพื่อนๆนะ วันนี้เรามีเกมแถมมาอีกหนึ่งเกมนะครับนะฮะ จับคู่มาเจอกับคุณหน่อยนะครับอันนี้เป็นเกมห้านาทีนะครับ เพราะว่าเกมแรกมันจะสั้นไปนิดนึงก็มีเกมใหม่มาให้เพื่อนๆได้รับชมต่อนะครับมาต่อกันครับเกมนี้ช่างยันเป็นสีขาวบ้างนะครับคุณหน่อยนครสวรรค์ก็ เป็นสีดำนะครับเกมห้านาที มากับหมายงขวาอีกแล้วนะครับเพื่อนๆนะ ก็ตามเกมนะเปิดทรงหมาก โอ้โหแทงเบี้ยสูงมาอีกแล้วนะแต้มตรงนี้นะครับ เบี้ยสูงมาอีกแล้วนะครับ บางวันก็แก้ดีบางวันก็แก้ไม่ดีบางวันก็คิดออกบางวันก็คิดไม่ออกนะครับ บางทีก็จำได้บ้างไม่จะไม่ได้บ้างนะครับ <laughs> ก็แก้กันไปตามหน้าเสื่อนะฮะอยากเล่นแบบไหนนะครับก็ลองหัดหัดแก้กันไป ฝังสูงมาแล้ว ฝังสูงมาแต้มนี้ นะย้ำสูงมานะ เพิ่มที่ฐานเบี้ยมา ก็กางปีกไปนะแก้เป็น แก้เบี้ยสูงธรรมดาไปนะเดี๋ยวก็เอา เม็ดนะไปขายนะครับ ก็ต้องขายเม็ดไปนะครับเพื่อนๆนะฮะ เขากินนะเขาก็รับซื้อเราก็กินกลับเข้าไป ขุนขึ้นมาเราก็กินตัดนะครับแต้มนี้นะ แล้วก็มาถอยหลังนะครับ สกูโคนขึ้นไปนะเลื้อยโคนขึ้นไป ไปยืนแท่นนะ แล้วก็ขุนไปเก็บหลังโคนเรานะครับอ่าเขา เอาโคนมาแต้มเอาเรือม้าโอ้โหอะไร ม้ามาเขาเรือมากดโคนอีกเอาต้องต้องขึ้นไปเลย เอาโอ้โหเขาซื้อโคนเลยนะครับแต้มนี้นะ เราก็กินด้วยนะครับ เกมไว้ห้านาทีนะครับมันก็ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับผิดพลาดกันได้นะครับอยู่ด้วยความคิดความอ่านนะฮะต้องคิดให้ไวเดินให้ไวนะครับอ่ะ อ่ะ แต่นี้ เขาใช้เรือขึ้นมานะครับผมก็แทงเข้าไปเรือ กินเรากินอีกไหมหรือจะหลบ เราก็หลบเข้าไปอีก หลบไป อืม ยังไงต่อดีเนี่ย กดนะไม่รู้จะทำอะไรกดขุนไปก่อน เขาหลบขุน หลบขุนหลบขุน ระเบิดเลยไหม ระเบิดแต้มนี้ก็ดีเหมือนกันนะระเบิดกินกิน ระเบิดเบี้ยเลยไหม มันจะได้ลงลงกันไป นะครับ อืม เอาเบี้ยริมไปก่อน เดี๋ยวว่าจะระเบิดเบี้ยตรงกลางนะครับเดี๋ยวดูความพร้อมอีกทีหนึ่งนะ พร้อมก็ ลุยต่อได้ ยังไงครับ แต่นี้ก็ รอนิดนึงนะ คุณหน่อยเขากินตัดเข้ามาอ๋อใช้เม็ดแทงใช่ไหม ก็ต้องกินนะ เขากินไปแล้วอ่ะ กินไปแล้วเราก็ต้องต้องกินนะครับเราก็ต้องดูว่าเขาจะมายังไงต่อ โอ้ก็แทงนะก็แทงอย่างนี้ก็สวยงามครับ กินเข้าไปเลยครับนะโคน กินกวบเข้าไปเบียร์กินเราก็ใช้ม้ากินเข้าไป นะเขาพลาดตรงแต้มนี้อีกแล้วนะครับ นะใช้ม้ากินลุก ม้ากินลุกเข้าไปก็ใช้ม้ากินแล้วก็ใช้ม้ากินด้วยเอานะครับโอ้โห สองเบี้ยหรือสามเบี้ยสู้โคนนะครับก็ ผูกเขาไว้ อืม ผูกเขาไว้ โอ้เขาสวนมาแต้มนี้นะเขาพลาดแล้วครับไม่มีตัวผูกนะครับเขากินฟรีก็ไปก่อนเลยโอ้แต้มนี้ เขาสวนขึ้นมานะ โอ้ย เอาละ แต่เรามีได้ได้เบี้ยได้เปรียบเบี้ยนะครับอือหือ เอาโคนมาเลยมาด้านขวามือไหมเนี่ย แทงเข้าไปก่อนแทงขุนเข้าไป เอาแทงโคนเข้าไปอีก โคนไปไหนกลับไป ต้องแทงโคนละ แต้มนี้แทงเข้าไปอีก แทงเข้าไปอีกเอาเขาหลบแต้มนี้เหรอครับ แต้มตรงนี้นะผมเห็นมันมีลูกค้านะครับผมลอยเลยนะ หงายเลยหงาย เขากินไหม เออเขาไม่กินไม่กินก็ตีลุกเข้าไปได้คาดเลยครับเพื่อนๆนะ สวยงาม กินเข้าไป โอ้จะจะไหวไหมเนี่ย จริงๆสองคนกับเขามีเรือนี่มันสู้กันได้นะครับ แต่ก็ ไปแล้วไป ลุยต่อ อะไรดีอะ แต้มไหนดี อือหือ เอาเหลือนาทีแล้ว โอ้โหเกมไวนี่มันไวจริงๆครับเพื่อนๆ แต้มไหนดีนะนะช่างยัน ก็เหลือสามนาทีแล้วเหลือนาทีกว่าๆลุ้นกันต่อไป อืม เรือไปไง เรือ ลำนี้แล้วกัน กดเบี้ยด้วยกดโคนด้วย นะ เขาหลบเหรอ หลบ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  อือหือเราก็ จะทำอะไรเขายากไหมเนี่ย เอา ขุนขึ้นไป เดี๋ยวเราจะใช้ อ้าวเขาจะตีลูกเหรอ เขาจะใช้เขาจะใช้เขาจะใช้ เขาจะใช้เรือมาตีลูกเราใช่ไหม ตีลูกเรากันได้ไหม ตีลูกก็ปิดได้ไหม ไม่ปิดนะ ไม่ปิดก็กินเบี้ยด้านขวามือโอ้โห เขาลุยกับเราใหญ่เลยแต้มนี้นะ มากันใหญ่เลย เปิดลูกเข้าไป โอ้โหเปิดลูกเข้าไป อือหือมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว แต้มนี้จะเอายังไงดีนะ พี่น้อง อืมไม่ค่อยดีเหมือนกันเท่าไหร่ไม่ดีเท่าไหร่นะฮะเอา เอา อะไรเวลา เหลือห้าสิบเก้าอีกแล้วเติมตีลุกเข้าไปอีกแล้วโอ้ย จบสมั้ง เวลาโอ้โหเวลาจริงๆเลยว่าทำไม เอาเขาเลื้อยมาใหญ่เลย เลื้อยมาใหญ่เลื้อยมาใหญ่ โอ้โหแต้มนี้นะครับ ลอยลุกเลยไหม ลอยลุกลอยลุกก็ไม่สวยงามนะครับหงายลุกดีกว่า หงายลุกเข้าไป โอ้เข้าไปไม่ได้ครับนี่ครับ ลูกแต้มนี้จนสวยงามเห็นได้ยังไงเนี่ยงงตัวเองเหมือนกันนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับกดติดตามให้ช่างยันด้วยนะครับวันนี้ช่างยันต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย